สวัสดีครับผมลุงเฉียบเสียบคานนะครับเราพบกันเป็นประจำอยู่แล้วนะกับช่องของลุงเฉียบเสียบคานนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่ๆที่ชื่นชอบลุงเฉียบเนี่ยก็ฝากมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับส่วนใครอยากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับส่วนค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ9คู่เหมือนเดิมไฮไลท์อยู่ที่คาราบาวครับรวมถึงด้านของลาลิก้าของสเปนนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าชุดโครงการนะครับตัวเน้นตัววีที่เฉียบวางไว้ให้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเลื่อนการแข่งขันมาแข่งในค่ำคืนนี้ครับที่ลุงเฉียบอัดคลิปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับส่วนนะครับใครอยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีช่วงของการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ครับไม่ได้เสียอะไรมีที่ให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลรวมถึงดูฟุตบอลไปฟรีด้วยนะครับแล้วยังมีกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่างรวมไปถึงการประกันทีมเน้นครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีเสื้อสวยรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันครับไม่ได้เสียอะไร @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับวันอังคารที่ 23 กันยายนนะครับนั้นน่าสนใจมากๆครับไฮไลท์อยู่ที่เกมคาราบาวครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันและยังมีในส่วนของลาลิกาสเปนนะครับเรบันเต้จะเปิดบ้านรับมือกับเยือนราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับนั้นแล้วก็มีโคปาอิตาลีอีกหนึ่งคู่นะครับเอซีมิลานจะเปิดซันซิโร่รับเลเช่นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ9คู่ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเรมเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมคาราบาวครับนะครับนะระหว่างทางด้านของลิเวอร์พูลวันนี้พวกเขาจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่แอนฟิลด์เกมคู่นี้เตะเวลาตี 2ในส่วนเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์จบลงที่ไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบสุขานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของเกมคู่นี้ถือว่าน่าสนใจครับคาราบาวครับก็ไม่มีพื้นที่ให้กับผู้แพ้นะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของลิเวอร์พูลครับชนะไปทั้งหมดนะครับ4 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เซาท์แฮมป์ตันไม่เคยชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับฤดูกาลนะครับ 2023-2024 เนี่ยก็เจอกันทั้งหมด 3 เกมนะครับก่อนที่เซาท์แฮมป์ตันจะตกชั้นก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับสามารถชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ทั้ง 3 เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นคาราบาวครับหรือแม้กระทั่งพรีเมียร์ลีกทั้ง 2 เกมแต่ว่านะครับนะผลห่างเนี่ยมันไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่นะครับนะนัดล่าสุดได้เจอกันลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-1นะครับก็ช่องว่างห่างแค่ 2 ส่วนอีก 2 เกมที่เจอกันนะครับนะก็ชนะด้วยสกอร์ 3-2 แล้วก็ 2-1 เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเซาท์แฮมป์ตันสู้กับลิเวอร์พูลได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลพวกเขาชนะรวดทั้ง 5 เกมถือว่าฟอร์มดีสุดๆนะครับนัดล่าสุดเนี่ยทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันคู่ปรับตลอดกาลนะครับทีมร่วมเมืองไป2-1ก็ดูฟอร์มการเล่นนะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูล5เกมหลังสุดดูดีมากๆนะครับส่วนด้านของนะครับเซาท์แฮมป์ตันทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดบุกไปแพ้ฮัลซิตี้ 4-3-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองจากมุมนี้ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของลิเวอร์พูลดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าอาร์เน่สล็อตต้องปรับทัพนะครับน่าจะ rotation พอสมควรเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับนะเพิ่งเตะนะครับ2เกมไปเองนะภายในประมาณสัก 4-5 วันนั่นเองนะก็เปิดบ้านเจอกับแอตมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดนะครับเตะกับเอเวอร์ตันในช่วงห่างกันไม่เกินประมาณสัก3วันนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยกำลังจะทำศึกกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันในคาราบาวครับอีกเนี่ยภายใน10วันครับลิเวอร์พูลต้องลงทำการแข่งขันถึงนะครับ3เกมลุงเฉียบเชื่อว่านักเตะเนี่ยน่าจะกรอบพอสมควรนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาร์เน่สล็อตน่าจะมีขยับบางตำแหน่งนะครับนะแต่ว่าตัวเล่นหลักๆนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ยลุงเฉียบยังเชื่อว่าเวอร์จิลฟันไดเนี่ยน่าจะได้คุมกองหลังเหมือนเดิมรวมไปถึงคอนเนอร์แบดลีย์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายน่าจะเป็นทางด้านของอดิลโรเบอร์สันนะครับส่วนตรงกลางก็น่าจะมีทางด้านของกาเวนเบิร์กนะครับนะแล้วก็ทางด้านของโกดี้กักโปโมซาร่าเนี่ยน่าจะยังอยู่นะครับในส่วนของริมเส้นส่วนกองหน้าอาจจะได้เห็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนทางด้านของฮูโกอีกิติเก้นะครับนะก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะมีสักประมาณ 5-6 ตำแหน่งในการออกสตาร์ทนะครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าการ rotation ก็น่าจะช่วยลิเวอร์พูลได้บ้างนะครับนะเพราะว่า10วัน3เกมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับน่าจะมาเต็มที่สำหรับเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์เหมือนทางของลิเวอร์พูลครับก็น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของแจ็คสตีเฟนรวมถึงด้านของไรอันแมนนิงครับส่วนตรงกลางนะครับมีทางของฟิลอาซ่านะครับนะรวมไปถึงไลอันเฟเซอร์นะครับแล้วก็ด้านของชาเลสส่วนกองหน้าเป็นด้านของนะครับนะ ไดมอนด์นะครับดาวก็ถือว่าเป็นตัวผู้เล่นหลักๆแหละสำหรับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับการบุกมาเยือนแอนฟิลด์เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาอยู่แล้วครับแต่เกมนี้เป็นฟุตบอลถ้วยประกอบกับลิเวอร์พูลนะครับเจ้าบ้านเนี่ยลงแข่งขันนะครับ2นัดในประมาณสัก 4-5 วันมาเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะมีอาการอ่อนล้าหรือว่าในเรื่องของร่างกายเนี่ยไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสที่จะบุกไปทำผลงานได้ดีนะครับในถิ่นของแอนฟิลด์หรืออาจจะแพ้ไม่ขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าถ้าสิ่งที่เขามอบมาให้หรือว่าสื่อต่างประเทศมอบมาให้นะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลให้เป็นต่อทางด้านของเซาท์อยู่เยอะพอสมควรเนี่ยลุงเฉียบมองว่าเกมนี้มีโอกาสที่เซาท์แฮมป์ตันจะสร้างกำไรให้กับพี่ๆได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้นะครับเปิดมาให้ทางด้านของลิเวอร์พูลครับเป็นต่อเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่ 2-2.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5 กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงอยู่นะครับแต่ถ้าใครจะไปก็ต้องดูให้ดีแหละครับนะพิจารณาให้ดีเลยส่วนการไปต่อที่ 2-2.5 อย่างที่ลุงเฉียบบอกครับลิเวอร์พูลเล่นเกมนะครับนะถี่มากๆเลยลงเตะถี่มากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปัญหาของสภาพร่างกายมีผลแน่นอนถึงแม้ว่าจะได้เล่นบ้านก็ตามนะครับต่างจากเซาที่พวกเขาไม่ต้องมีเกมกลางสัปดาห์ไม่ต้องเตะถี่เหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมาด้วยความพร้อมมากกว่าครับฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะทำผลงานได้ดีน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับให้ไปเป็นพระรองดีกว่าครับไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันให้นะครับแพ้ลิเวอร์พูลไม่ขาดอยู่ในช่องว่างห่างไม่เกิน2ประตูนะครับบอกได้เลยเซาท์แฮมป์ตันคืนนี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่เกมคาราบาวครับไปดูเกมระหว่างลิงคอนซิตี้ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนศึกใหญ่อย่างสิงห์บลูเชลซีเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 01:45 นาทีนะครับในส่วนเกมคู่นี้ครับไม่เคยเจอมาก่อนนี่จะเป็นเกมแรกนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นลินคอนถือว่าฟอร์มดีนะครับพวกเขาชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครใน5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอเชลซีนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับเปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์นะครับไป3-1ในศึกลีกวันนะครับส่วนร่างของนะครับผู้มาเยือนอย่างเชลซี5เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ2เสมอ1แพ้2 2นัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ2-1แต่เกมนั้นน่ะเชลซีนะครับโดนใบแดงโคตรเร็วเลยต้องบอกแบบนี้นะครับโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูก็โดนแดงตั้งแต่5นาทีแรกนะครับก็พอเข้าใจได้อยู่แต่ว่าครับเกมนี้การบุกมาเยือนลินคอนนูเจ็บพวกเขาเต็มที่ครับพวกเขาต้องการเข้ารอบอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็เกมนี้ครับไม่มีพื้นที่กับผู้แพ้ด้วยสำหรับฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นลินคอนวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 4-4-2 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างด้านของอดัมแจ็คสันนะครับรวมถึงด้านของแบดลี่รวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของโฮเซ่นะครับแล้วก็สตรีทนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของนะครับคอลินนะก็น่าจะได้ออกซับจริงนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับของลินคอนน่าจะอยู่ครบนะครับพวกเขาเล่นในบ้านมั่นใจอยู่แล้วแต่เกมนี้เจองานยากครับเจอกับเชลซีแล้วซึ่งเชลซีนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะที่ตัวผู้เล่นโดนแดงเนี่ยเขาก็พักตัวผู้เล่นเกมรุกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์เปโดเนโตนะครับนะก็ได้ถูกเปลี่ยนออกหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะเต็มสูบสำหรับทางด้านของลูกทีมเอนโซมาเรสกาอย่างเชลซีนะครับส่วนเชลซีเองนะครับวันนี้น่าจะมาเต็มแหละครับนะผู้รักษาประตูอาจจะได้เห็นจอร์เกอร์เซนนะครับส่วนทางด้านของนะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็น่าจะเป็นโฟฟาน่าจับคู่กับทางด้านของชาโลบาส่วนแบ็กขวาอาจจะได้เห็นมาโรกุสโตแบ็กซ้ายน่าจะเป็นมาร์คูกูเรย่าเหมือนเดิมครับตรงกลางนะครับก็น่าจะนำมาโดยโคพาเมอร์ครับนะเอสเตวาลนะครับรวมถึงเปโดเนโตน่าจะได้ลงครบเลยครับเพราะว่า3ตัวนี้ถูกเปลี่ยนออกนะครับในช่วงสัก20นาทีแรกเท่านั้นเองส่วนกองหน้าตัวเป้าก็อาจจะได้เห็นเป็นเลียมดีแลบนะครับแทนที่ของจวาวเปโดนะครับก็ดูตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับเชลซีเกมนี้ลูกเฉียบโชคพวกเขาเต็มที่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองเชลซีจะดีกว่านะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเชลซีครับเป็นต่อทางด้านของลินคอนอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3 3.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเชลซีน่าจะมาเต็มสูบครับส่วนลินคอนเองก็ถือว่าฟอร์มดีในบ้านก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับฉะนั้นเกมนี้ให้เชียร์ไปที่กำแพงบนได้เลยส่วนการไปต่อที่2ช่วงตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจเชลซีมากกว่าครับด้วยคุณภาพของนักเตะประสบการณ์นะครับรวมไปถึงขนาดของทีมและที่สำคัญล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งแพ้มา2เกมติดนะครับเกมนี้น่าจะเรียกศรัทธาและความมั่นใจให้กับแฟนบอลได้เกมนี้ไปเชียร์เชลซีครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูทำได้แน่นอนครับนะให้ลุ้นประตูที่3เพื่อรอรับประทานเต็มไปอยู่กับเชลซีครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่นะครับนะเกมระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันในศึกคาราบาวครับเช่นเดียวกันนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี 1:45 นาทีนะครับในส่วนของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของวูฟชนะไป 2 เกมเอเวอร์ตันชนะ 2 เกมเสมอกันไป 1 เกม ล่าสุดนะครับเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แหละครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันบุกไปเอาชนะทางด้านของนะครับนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์มาได้3-2นะครับก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะสำหรับ 2 ทีมนี้ เมื่อเจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดถือว่าตรงนี้น่าสนใจครับเจ้าถิ่นวูฟเนี่ย5เกมหลังฟอร์มสุดแย่เลยครับพวกเขาชนะเกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม 3 เกมหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลีด 3-1 ส่วนด้านของเอเวอร์ตันนะครับ5เกมหลังถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลมา 2-1 ก็พอเข้าใจได้แหละครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าทั้ง 2 ทีมเต็มที่แน่นอนเพราะว่าต้องการผ่านเข้ารอบนะครับลึกๆในศึกคาราบาวครับเพื่อลุ้นเป็นแชมป์เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมขนาดกลางนะครับโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาเน้นบอลถ้วยนะครับฝากฝั่งของวูฟนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 3-4-2-1 นำทัพโรยสาประตูนะครับนะอย่างโจเซซากองหลังมีมอสเคล่านะครับรวมถึงด้านของโตติโกเมสส่วนตรงกลางนะครับก็มีด้านของเจาโกเมสนะครับโรดิโกโกเมสและก็กองหน้าวันนี้น่าจะได้เห็นทางด้านของครับนะสแตนลาเซนน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมถึงด้านของกวางอีชานะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆวันนี้น่าจะอยู่ครบแหละสำหรับทางด้านของวูฟนะครับหลังจากที่ฟอร์มไม่ดีเกมนี้เจอกับเอเวอร์ตันในศึกคาราบาวครับลุงเฉียบพวกเขาเต็มที่ในบ้านของตัวเองแน่นอนส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันลูกทีมของเดวิดมอยวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันละครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดกองหลังมีเจมส์ตะกอฟกี้ไมเคิลคีนนะครับตรงกลางก็เป็นทางด้านของดูเบอรี่ฮอลครับเจมส์การ์เนอร์แจ็คกิลลิตแล้วก็เอ็นดีเยียน่าจะได้ออกสตาร์ททั้งหมดนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าก็น่าจะเป็นเบโต้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะส่งผู้เล่นดีที่สุดลงสนามเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับลุงเฉียบยังมองว่าเอเวอร์ตันดูดีกว่าวูฟนะครับแถมฟอร์มการเล่นเนี่ย5เกมหลังสุดพวกเขาก็ดูดีกว่าแล้วก็นัดล่าสุดเปิดสนามนะครับพวกเขาก็บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันได้อีกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบขอมองไปที่เอเวอร์ตันนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีนะครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอวัดใจอยู่ไปกับทีมเยือนอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่ช่วงหลังถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมล่าสุดก็ต่อกรกับลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ได้อย่างดีเลยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเอเวอร์ตันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่คาราบาวคัพนะครับไปดูเกมระหว่างบาร์ลี่ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟเกมคู่นี้คิกออฟประตี 1:45 นาทีเช่นเดียวกันในส่วนของเฮดทูเฮดครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2016-2017 นู่นละนะครับนะย้อนกลับไปสักประมาณเกือบ10 ปีอ่ะก็เป็นทางด้านของนะครับนะไบรตันเนี่ยชนะไปทั้งหมดนะครับ2เกมบาร์ลี่ชนะ 2 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับก็ถือว่าเฮดทูเฮด5นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับทั้งคู่เนี่ยดูค่อนข้างสูสีกินกันไม่ค่อยลงส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับบาร์ลี่ชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้แบ็คพลูนะครับ1-0ส่วนร่างของไบรตัน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไป 2-2 เพราะนั้นจากตรงนี้ครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นบาร์นสลีย์ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาเต็มที่เลยครับ 4-2-3-1 เหมือนเดิมก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างสตีเฟนครับแล้วก็ด้านของวาสันส่วนตัวกลางก็มีด้านของนะครับอดัมฟิลิปนะครับนะคอนเนลกัปตันทีมตัวเก่งแล้วก็ยังมีด้านของนะครับวีเกอร์ก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นจริงนะครับเพราะดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าบาร์นสลีย์ครับเล่นในบ้านน่าจะเต็มที่แหละครับแต่การเจอกับไบรตันก็ถือว่าเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับนะในศึกฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพครั้งนี้นะครับส่วนด้านของไบรตันแอนด์โฮฟนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้น่าจะอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างวันบุคเคนกองหลังอย่างด้านของนะครับแฮกเกอร์แล้วก็ด้านของลูอิสดังตรงกลางมีทางด้านของนะครับบาเรบ้าแล้วก็ยังมีคารุมิตามะของหน้าตัวเป้าอาจจะใช้เป็นลูเตอร์หรือไม่ก็เป็นแดนนี่เวลเบกนะครับมินเตก็ยังประจำการฟากฝั่งขวาอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้ก็น่าจะได้เต็มที่สำหรับทางด้านของไบรตันพวกเขาก็หวังที่จะเข้ารอบเหมือนกันโดยเชื่อว่าเกมนี้การบุกไปเยือนบาร์นสลีย์นะครับพวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ไบรตันครับเป็นต่อหน้าของบาร์ลี่อยู่ที่ 1.5 การพนบนเกมคู่นี้อยู่ที่3เท่าตัวการพนบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูมีให้เห็นแน่นอนครับรอรับประธานเต็มรอประตูที่4ได้เลยนะครับสำหรับกำแพงมงบนนะส่วนการไปต่อนะครับที่ 1.5 เกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจไบรตันมากกว่าด้วยประสบการณ์ครับคุณภาพของนักเตะแถมเกมนี้พวกเขาต้องบุกไปเยือนบาร์นสลีย์เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไปเต็มที่แน่นอนเพื่อหวังที่จะเข้ารอบต่อไปในศึกคาราบาวคัพแล้วลุ้นนะครับไปสู่รอบชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ1ประตูสำหรับไบรตันมีให้แน่ครับรอลุ้นประตูที่2อยู่กับไบรตันแอนด์โฮฟบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกนะครับคาราบาวครับเราไปดูอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับเราไปกันที่เทิร์ฟมัวครับบ้านของเบอร์ลี่ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับยาด้านของคาร์ดิฟซิตี้อีกหนึ่งทีมนะครับนะที่เคยโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมคู่นี้ก็คิกออฟราตี 1:45 เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับ5เกมหลังสุดส่วนใหญ่แล้วเจอกันในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็เป็นทางด้านของนะครับเบอร์ลี่เนี่ยชนะไปทั้งหมดนะครับ4เกมเสมอไป1เกมโดยที่คาร์ดิฟไม่เคยชนะเบอร์ลี่ได้เลยนะครับก็ถือ head to head 5นัดหลังต้องยกให้เบอร์ลี่เจ้าถิ่นดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นเบอร์ลี่พวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป1-1นะครับส่วนด้านของคาร์ดิฟ5เกมหลังชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับแบดฟอร์ดซิตี้ไป3-1ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดต้องยกให้ทั้งคู่ดูแล้วค่อนข้างสูสีนะครับ ส่วนร่างของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับวันนี้เจ้าถิ่นเบอร์ลี่ลุงเฉียบมองว่าเต็มที่ครับพวกเขาต้องการเข้ารอบลูกทีมของสกอตต์พาร์เกอร์ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับพวกเขาก็น่าจะนำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างมาตินดูบราฟก้านะครับกองหลังอย่างเอ็กดาวนะครับรวมไปถึงด้านของคายวอลเกอร์ตรงกลางมีจอร์จคาเลนนะครับแล้วก็ทางด้านของอันโตนีแล้วก็กองหน้าเป็นด้านของฟอสเตอร์นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบแหละครับสำหรับทางด้านของเบอร์ลี่เจ้าถิ่นลุงเฉียบเชื่อว่าเกมที่พวกเขาเต็มที่เพื่อหวังเข้ารอบต่อไปแน่นอนในศึกคาราบาวคัพนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของคาร์ดิฟครับทีมจากลีกวันวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างด้านของวิลเลียมฟิตนะครับรวมถึงด้านของ กาเบรียลโอโฮนะครับนะแล้วก็ยังมีทางด้านของคริสวิลล็อกแล้วก็ด้านของนะครับรูบินคอวิลนะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบมองว่านะครับนะผู้มาเยือนนะครับอย่างคาร์ดิฟยังคงเป็นรองเบอร์ลี่ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็สถิติต่างๆเนี่ยก็เป็นรองมากพอสมควรเลยทีเดียวโดยเฉพาะ head to head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเป็นด้านของเบอร์ลี่ชนะไปถึง 4 จาก 5 เกมหลังสุดเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบจะมองว่าเบอร์ลี่ดูเหนือกว่าผู้เยือนอย่างคาร์ดิฟซิตี้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับเบอร์ลี่เป็นต่อคาร์ดิฟอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้นะครับใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนเพราะเป็นฟุตบอลถ้วยส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ลุงเฉียบยังมั่นใจเบอร์ลี่มากกว่าครับได้เล่นในบ้านนะครับต่อหน้าแฟนบอลแถมพวกเขาต้องการเข้ารอบนะครับลุงเฉียบเชื่อว่า1ประตูสำหรับพวกเขาไม่น่าใช่งานยากไปเชียร์เบอร์ลี่ครับในถิ่นของตัวเองบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับเราไปดูเกมระหว่างแอตเลติกบิลเบาวันนี้จะเล่นในบ้านนะครับรับมือการเยือนทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างคิโรนานะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นบิลเบา5เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะ3แพ้2มี9แต้มรั้งอันดับที่7นะครับส่วนด้านของคิโรนาครับ5เกมที่ผ่านมาพวกเขานะครับยังไม่ชนะใครเลยเสมอ1แพ้4มีเพียงแค่แต้มเดียวรั้งอยู่อันดับที่20ของตารางนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าบินเบาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดครับเป็นร่างของบินเบาชนะไปนะครับนะ2เกมคิโรนาชนะไป2เกมแล้วก็เสมอไป1เกมนะครับก็ถือ head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดไม่ได้ต่างกันมากครับเจ้าถิ่นบินเบาพวกเขาแพ้4ชนะ1นัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียถึงถิ่นที่2-0นะครับแล้วก็เกมในบ้านนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป 2-0 เช่นเดียวกันส่วนด้านของคิโรนาเอง5เกมหลังสุดไม่ได้ต่างจากทางด้านของเจ้าถิ่นเลยครับพวกเขาแพ้4เสมอ1ยังไม่ชนะใครนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเรบันเต้ไป4-0เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของเออร์เนโตนะครับบาวเด้อย่างด้านของบินเบาวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างอูนายซิมอนกองหลังมีทางด้านของนะครับราปอเต้นะครับนะแล้วก็มีปารายเดสส่วนตรงกลางนะครับก็นำทัพโดยโอริฮันซานเซตกองกลางตัวเก่งนะครับรวมถึงทางด้านของเอริกี้วิลเลียมแล้วก็เบเลนเกนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าน่าจะใช้เป็นด้านของซานาดี้นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆเล่นในถิ่นลุงเชฟเชื่อว่าอยู่ครบแหละสำหรับทางด้านของยอดทีมจากแคว้นบาสอย่างทางด้านแอตเลติกบินเบานะครับส่วนคิโรนาทีมฟอร์มแย่ประจำฤดูกาลนี้ครับพวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 5-3-2 นะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างลิวาโควิดนะครับกองหลังมีมาตินเนสนะครับรวมถึงด้านของนะครับดอริบิน และก็โมเรโนนะครับส่วนตรงกลางนะครับก็มีทางด้านของนะครับมาตินแล้วก็ยังมีกองหน้านะครับอย่างทางของวานัสก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าคิโรนาฟอร์มแย่จริงๆครับฤดูกาลนี้ไม่ดีเอาซะเลยแถมนะครับระบบหรือว่าเกมรุกของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ดีด้วยนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้การบุกมาเยือนบินเบาที่ต้องการปลดล็อกตัวเองในบ้านเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าบินเบาดูดีกว่าครับเกมนี้ให้มองไปที่แอตเลติกบินเบาเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บินเบาเป็นต่อคิโรนาอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบอลเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 3.5 กำแพงมองบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงนะลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นน่าจะมีให้รอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มได้อยู่นะครับส่วนการตอนที่1ช่วงตัวครับลุงเฉียบมั่นใจบินเบามากกว่าเล่นในบ้านครับในถิ่นของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลแล้วพวกเขาต้องการปลดล็อกหลังจากที่4เกมหลังสุดแพ้รวดเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะคว้า3แต้มในถิ่นของตัวเองประกอบกับผู้มาเยือนอย่างกิโรนาฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับแอตเลติกบินเบาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมายังอยู่กันที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมระหว่างไอ้ค้างคาวน้อยเลบันเต้ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเกมคู่นี้คิกออฟราตรี2นะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นทางด้านของเลบันเต้ครับ5เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะ1เสมอ1แพ้3มี4แต้มรั้งอยู่อันดับที่16ส่วนทางด้านของมาดริด5เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดนะครับมี15แต้มรั้งอยู่อันดับที่1ก็ถือตารางคะแนนมาดริดดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นมาดริดชนะไป2เกมเรบันเต้ชนะ2เกมแล้วก็เสมอไป1เกมนะครับก็ถือว่า head to head ทางด้านของเรบันเต้ต่อกรกับมาดริดได้ดีเลยนะครับใน5เกมหลังสุดก็ถือว่ายังกินกันไม่ลงนะในเรื่องของ head to head ส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดเลบันเต้พวกเขาแพ้3ชนะ1เสมอ1นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะกิโรนาได้ 4-0 นะครับส่วนด้านของเรอัลมาดริด5เกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านชนะเอสปันยอนไป2-0เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้เรอัลมาดริดดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นอย่างเรบันเต้วันนี้น่าจะเล่นแบบเดิมครับ 5-3-2 นำทัพโดยสามตูนะครับอย่างด้านของแมทธิวไรอันนะครับกองหลังมีโมเรโน่นะครับนะแล้วก็ด้านของเดราฟอนเต้นะครับแล้วก็ยังมีซานเชสส่วนตรงกลางนำทัพโดยเลนะครับมาติเนสแล้วก็อัลควาเรสนะครับส่วนกองหน้าเป็นด้านของครับโรเมโลเหมือนเดิมก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแหละสำหรับไอ้ค้างคาวน้อยเลบันเต้กับเกมในบ้านแต่การเจอกับเรอัลมาดริดลุงเฉียบมองว่าเป็นงานยากพอสมควรในการที่จะมีแต้มในถิ่นของตัวเองนะครับส่วนลูกทีมของชาบี้อลองโซครับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทิโบกูตัวนะครับกองหลังนะครับก็น่าจะได้ทางด้านของนะครับเอแดมิลินเตานะครับคาบาคาวรวมถึงด้านของกาเซียนะครับส่วนตรงกลางมีคาวาแมนก้านะครับอารากูแลเฟเดริโกบาวาเด้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นทางด้านของนะครับคีเรนเอปาเบ้เหมือนเดิมแหละลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขาเต็มที่แน่นอนสำหรับมาดริดต้องการคว้าชัยชนะนัดที่ 6 ในศึกลาลิกาสเปนนะครับพวกเขาน่าจะทำได้ดีลุงเฉียบมองว่าพวกเขายังดูเหนือกว่าถึงแม้จะเล่นเป็นเกมเยือนลุงเฉียบมองว่าพวกเขา1ประตูทำได้แน่ๆครับน่าจะเก็บ3แต้มออกจากถิ่นเลบันเต้ได้แน่นอนเกมนี้ให้มองไปที่เรอัลมาดริดนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้มาดริดเป็นต่อเรบันเต้อยู่ที่1-1.5 การแพ้มงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่3-3.5 การแพ้มงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกน่าจะเปิดเกมรุกกันมันเลยทีเดียวครับลุงเฉียบมองว่า3ประตูยืนพื้นมีให้รอลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อนะครับที่1-1.5 ลุงเฉียบมองว่า1ประตูสำหรับผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาทำได้แน่ๆมากัดฟันรอลุ้นแมตช์2อยู่ไปกับมาดริดง่ายกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ไปที่ราชันชุดขาวทีมฟอร์มแรงประจำฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาน่าจะบุกไปเก็บ3แต้มในถิ่นของเรบันเต้ได้ครับไปเชียร์เรอัลมาดริดครับบอกได้เลยเฉียบเสียบขาดอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมายังอยู่กันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับเราไปดูเกมระหว่างด้านของเซบีย่าครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเตะกันในช่วงเวลาตี 2นะครับในส่วนของนะครับตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับเซบีย่า5เกมชนะ2เสมอ1แพ้2มี7แต้มรั้งอยู่อันดับที่9ส่วนด้านของบียาร์เรอัลครับ5เกมที่ผ่านมาพวกเขานะครับชนะ3เสมอ1แพ้1มี10แต้มรั้งอยู่อันดับที่3ก็ถือตารางคะแนนนะครับต้องบอกบียาร์เรอัลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นบียาร์เรอัลครับชนะไปทั้งหมด3เกมเซบีย่าชนะ1เกมแล้วก็เสมอไป1เกม3เกมหลังสุดบียาร์เรอัลสามารถนะครับเอาชนะเซบีย่าได้ทั้ง3เกมเลยก็ถือว่า head to head 5นัดหลังสุดต้องยกให้ผู้เยือนอย่างบียาร์เรอัลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเซบีย่าพวกเขาชนะ2เสมอ1แพ้2โดยเฉพาะ3เกมหลังสุดครับพวกเขาถือว่าผลงานยอดเยี่ยมชนะ2เสมอ1นะครับล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปชนะทางด้านของอาราเบสได้ถึงถิ่นที่2-1นะครับก็เรียกความมั่นใจมาได้เยอะพอสมควรส่วนบียาร์เรอัลครับ5เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ2เสมอ1แพ้2เช่นเดียวกันนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าไป 2-1 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับในเรื่องของการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ไม่ได้ต่างกันมากค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับเซบีย่าวันนี้น่าจะเล่นในระบบ 5-3-2 เหมือนเดิมนะครับก็นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างทางด้านของซาเรสรวมไปถึงทางด้านของโซโซแล้วก็ทางด้านของซานเชสนะครับส่วนตรงกลางก็มีทางด้านของเมนดี้นะครับแล้วก็ทางด้านของโชส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นวากัสจับคู่กับทางด้านของอิซักโรเมโลนะครับก็ดูตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบแหละสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเซบีย่า3เกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีเกมนี้มั่นใจแน่นอนกับการเล่นในบ้านแต่การเจอกับบียาร์เรอัลก็ถือว่าเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับนะอย่างทางของบียาร์เรอัลครับเรือดำน้ำสีเหลืองวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างมารินนะครับรวมถึงด้านของคาโดน่าและก็ผู้รักษาประตูอย่างจูเนียร์กองกลางนะครับก็มีด้านของโซโลมอนนะครับนั้นแล้วก็บุชนันครับส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นนิโคลัสเปเป้ก็ถูกตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแล้วครับสำหรับทางด้านของบียาร์เรอัลครับล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่ามาได้ 2-1 ก็เรียกความมั่นใจก่อนบุกมาเยือนเซบีย่าได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกสูสีแน่นอนแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าบียาร์เรอัลครับดูน่ากลัวกว่าเจ้าถิ่นอย่างเซบีย่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีให้รอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มนะครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ที่บียาร์เรอัลครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาบุกไปเยือนน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับมีโอกาสยันเสมอหรือแม้กระทั่งบุกไปคว้า3แต้มได้นะครับส่วนเซบีย่าเองในบ้านก็ยังไม่คงเส้นคงวามากนักประกอบกับนะครับ3เกมหลังสุดที่เจอกับทางด้านของบียาร์เรอัลเนี่ยพวกเขาแพ้รวดด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้มองไปที่บียาร์เรอัลครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปดูเกมโคปาอิตาเลียในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างเอซีมิลานพวกเขาจะเปิดซานซิโร่รับการเยือนเลเช่นะครับก็เป็น 2 ทีมจากเซเรียอาเจอกันเองนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี 2 ในส่วนของนะครับเอทเวสคู่นี้เจอกันมานะครับ5เกมหลังสุดเป็นในด้านของเจ้าถิ่นนะครับเอซีมิลานเนี่ยชนะไปทั้งหมด 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เลเช่ไม่เคยชนะทางด้านของเอซีมิลานได้เลยนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้เจอกันในนัดแรกเตะกันที่บ้านของเลเช่เป็นมิลานบุกไปชนะมาได้ 2-0 เพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับในเรื่องของ Head to Head 5 เกมหลังสุดต้องบอกว่าเอซีมิลานดูดีกว่า 100% นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเอซีมิลานพวกเขาถือว่าฟอร์มดีมากๆครับชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไป 1 เกม 3 นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดบุกไปถล่มทางด้านของอูดิเนเซ่ถึงถิ่นที่3-0ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเลเช่ 5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกม 3 เกมหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับกายารีไป 2-1 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เอซีมิลานยังคงดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของเอซีมิลานเนี่ยวันนี้ก็น่าจะมาเต็มสูบแล้วครับก็น่าจะมาในระบบ 3-5-2 เหมือนเดิมนำทัพโดยตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพาโรวิชนะครับรวมถึงโทมาริส่วนตรงกลางก็มีลูก้าโมลิตนะครับโฟฟาน่าอันเดียราบิโอนนะครับเอสตูปินานแล้วก็สราเมเกอร์ส่วนข้างบนเนี่ยก็ยังคงเป็นคิดเตมบริสิตกับทางด้านของซาเดโกคิมิเนสเหมือนเดิมนะครับลุงเฉียบมาว่าเกมวันนี้เอซีมิลานเล่นในถิ่นที่ซานซิโร่ลุงเฉียบพวกเขาเต็มที่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายสำหรับโคปาอิตาเลียเพราะพวกเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยไหนแล้วครับฟุตบอลยุโรปก็ไม่ได้ไปเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอังกฤษเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาน่าจะเน้นหน่อยนะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างเลเช่วันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆผู้สาตัวอย่างฟาลโคเน่กองหลังนะครับก็มีทางด้านของครับกาโลตรงกลางมีทางด้านของรามาดานีแล้วก็อเล็กซาร่าแล้วก็ยังมีคูริบาลีนะครับส่วนกองหน้ามีเปโรตินะครับนะรวมถึงด้านของครับซอตติลก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนอย่างเลเช่ก็น่าจะมาเต็มที่แหละครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขายังคงเป็นรองเอซีมิลานค่อนข้างเยอะแถมเกมนี้ต้องบุกมาเยือนซานซิโร่แล้วก็เป็นถิ่นของเอซีมิลานด้วยลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขาเป็นรองนะครับนะเกมนี้ให้มองไปที่เอซีมิลานเจ้าถิ่นจะดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้มิลานเป็นต่อเลเช่อยู่ที่ 1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3 ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า 3 ประตูไปถึงแต่จะมีเมสซี่หรือเปล่าต้องลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปดูให้ดีนะส่วนการไปต่อที่ 1.5 ลุงเฉียบมองว่ามิลานดูเหนือกว่าเกมนี้ในบ้านด้วยลุงเฉียบเชื่อว่า 1 ประตูพวกเขาทำได้แน่ๆรอลุ้นประตูที่ 2 อยู่ไปกับเอซีมิลานเจ้าถิ่นดูดีกว่าครับไปเชียร์เอซีมิลานปีศาจแดงดำบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ 23 กันยายนนะครับคู่แรกไปเชียร์เซาท์แฮมป์ตันครับคู่ที่ 2 เชลซี 3 เอเวอร์ตัน 4 ไบรตัน 5 เบอร์ลี่ 6 แอตเลติกบิลเบา 7 เรอัลมาดริด 8 บียาร์เรอัลและก็ 9 อยู่ไปกับ AC มิลานนี่คือแนวทางทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วน 4 ตัวที่เฉียบชอบ 4 ตัวติดดาวครับตัวแรกเป็นพระรองเซาท์แฮมป์ตันตัวที่ 2 เป็นเอเวอร์ตันครับตัวที่ 3 เป็นทางด้านของเบอร์ลี่และก็ตัวที่ 4 อยู่กับแอตเลติกบิลเบานะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ครับแนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับรวมไปถึงชุดโครงการตัวเน้นตัววีแล้วก็ฟุตบอลสดในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรครับมีที่ให้พูดคุยและเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับรวมไปถึงพื้นที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีสามารถเข้ามาอยู่กันได้นะครับนะ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้นะครับมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นเฉียบประกันไม่มาเรามีการเกมคืนให้ด้วยฝากพี่ๆไว้แล้วกันนะครับแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไร แล้วก็ยังมีเสื้อสวยๆรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันครับส่วนใครอยากจะไม่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบสามารถคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยนะครับลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ